ใกล้กับลำปางหนาวมากไง
เออใช่ใช่ มันมาเอามาจากพวก เอ เอส ที่ชอบส่งตามรายการเห็นปะ
เออ
เห็นปะ
เออ
เนี่ยลำปางหนาวมาก
<laughs>
เห็นไหมว่าว่าตามรายการเนี่ยตามตามรายการอะไรวะ
เรื่องเล่าเช้านี้อะไรพวกนี้
เออเออลำปางหนาวมาก
เออเชียงใหม่หนาวนะ
พิษณุโลกร้อน
อุตรดิตถ์ฝนตกไหม แล้วก็
แล้วเพชรบุรีฝนตก
เพชรบุรีอากาศดี
ที่บ้านยา
จันทบุรีอากาศร้อนแดดจ้า
ที่บ้านยา
โอ้ เป็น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 ไอ้นั่นไปเลย
รายงาน
พยากรณ์อากาศไปเลย
รายงานสภาพอากาศ ที่บ้านยาที่บ้านยาลกมา ก็สีแล้วก็หลูพอตัวแล้ว
โหลอ่ะ สีเหลืองสูงไปไหนมันจะสูงไปไหนนะ
จะโล่แล้ว